ส่วนเรื่องของวัคซีนนี่เป็นคำถามที่หลาย ๆ ท่านอยากรู้นะคะว่าจะได้ฉีดวัคซีนเมื่อไหร่แผนกระจายวัคซีนเป็นอย่างไรวันนี้ค่ะทางรัฐมนตรีได้พูดถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่าจะมีการวางแผนเรื่องการกระจายวัคซีนให้เป็นวาระแห่งชาติแล้วก็ทำให้ประชาชน 50 ล้านคนได้ฉีดภายในปีนี้ด้วยนะคะโดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโพสต์ Facebook บอกว่าเช้าวันนี้ได้หารือทีมที่ปรึกษาเรื่องการยกระดับการกระจายวัคซีนให้เป็นวาระสำคัญเร่งด่วนเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติจริงค่ะก็มีเป้าหมาย 4 ข้อก็คือผลักดันให้มีการจัดหาวัคซีนให้ได้ 10-15 ล้านโดสต่อเดือนภาครัฐภาคเอกชนร่วมมือเพื่อกระจายวัคซีนอย่างทั่วถึงในเชิงรุกจัดให้มีศูนย์ฉีดวัคซีนทางเลือกอย่างเช่นศูนย์ประชุมศูนย์กีฬาโรงแรมเพื่อลดภารกิจของโรงพยาบาลหลักและทำให้บรรลุเป้าหมายฉีดวัคซีนให้ได้ 300,000 โดสต่อวันและฉีดให้ประชาชนให้ได้ 50 ล้านคนภายในปีนี้นะคะนี่คือเป้าหมายสำคัญเร่งด่วนเลยหลังจากที่นายกรัฐมนตรีโพสต์ภาพการประชุมไปปรากฏว่ามีคอมเมนต์จำนวนมากนะคะที่ก็ติงท่านเรื่องที่ไม่ได้ใส่แมสขณะประชุมมีการตั้งคำถามด้วยว่าเอาแล้วแบบนี้เนี่ยผิดหรือเปล่าและบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่กทม.บังคับมาตรการต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้ทีมสนับสนุนการกระจายวัคซีนของคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันก็จะเข้าหารือกับกทม.เพื่อประกาศพื้นที่คลินิกวัคซีนนอกสถานที่ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยมีทั้งหมด 10 บริษัทแสดงความจำนงและผ่านเกณฑ์การเป็นคลินิกฉีดวัคซีนแล้วนะคะก็มีทั้งห้างสรรพสินค้าบริษัทขนาดใหญ่ซึ่งสถานที่ที่จะใช้เป็นคลินิกวัคซีนสนามถ้าเป็นที่จอดรถเป็นลานจอดต้องมีความสูง 4 เมตรขึ้นไปก็คือต้องโล่งระบายอากาศได้ดีเว้นระยะห่างได้รองรับคนได้ 2,000 คนขึ้นไปแล้วต้องอยู่ใกล้โรงพยาบาลระยะเดินได้ภายใน 10 นาทีด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีคลินิกเสริมความงามกว่า 50 บริษัทซึ่งเขามีสาขาอยู่แล้วทั่วประเทศโรงงานปั๊มน้ำมันก็บอกว่าพร้อมให้ความร่วมมือในการเป็นสถานที่ฉีดวัคซีนด้วยขณะที่แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศบค.แถลงบอกว่าภายในวัน2วันนี้ค่ะจะมีการทบทวนมาตรการคุมการแพร่ระบาดทั่วประเทศจะมีการปรับมาตรการเข้มมากขึ้นในบางพื้นที่ซึ่งเบื้องต้นน่าจะเป็นพื้นที่สีเข้มก็คือจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดจำนวนมาก 6 จังหวัดก็จะมีข้อกำหนดในแต่ละกิจการแต่ละกิจกรรมออกมาค่ะ